สองรุ่น Chanel นะครับเลือกใบไหนดีเป็นปัญหาโลกแตกมากๆครับสำหรับคนที่คิดจะซื้อ Chanel ใบแรกนะครับสองรุ่นนี้ราคาต่างกันประมาณ หนึ่งแสน บาทครับก็คือน้องคลาสสิกกับน้องบอยแต่ว่าความหรูหราแล้วก็การใช้งานเนี่ยต่างกันเป็นอย่างมากเลยครับอย่างแรกก็คือน้อง Chanel Boy นะครับ Chanel Boy ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเป็นอะไหล่แบบวินเทจครับก็คือจะเป็นอะไหล่เงินรมดำนะครับหรือว่าเป็นอะไหล่ทองรมดำนั่นเองครับตัวนี้เนี่ยจะต่างกับคลาสสิกนะครับคลาสสิกเนี่ยเขาจะมาเป็นโซ่แบบ shiny ก็คือเป็นเงิน shiny แล้วก็เป็นทองแบบ shiny ครับและอย่างที่สองนะครับก็คือรูปทรงนั่นเองรูปทรงของ Chanel Boy นะครับก็คือจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม แต่ว่าถ้าเป็นคลาสสิกนะครับก็จะออกแนวทรงคางหมูนิดๆครับจะมีมิติ สอง ชั้นเนี่ยไม่เท่ากันนะครับการใช้งานเนี่ยคลาสสิกบอกเลยว่าจะใส่ของได้น้อยนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยจะเป็นที่ล็อกเปิดแบบหมุนแบบนี้นะครับเปิดมาเนี่ยจะเจอแฟบรองข้างในหนึ่งแฟบก็จะใส่ของได้น้อยกว่านะครับด้วยความกว้างความลึกที่น้อยกว่านั่นเองครับแต่ว่าถ้าเป็น Chanel Boy เนี่ยบอกได้เลยว่าจะใช้ได้เต็มพื้นที่มากกว่านะครับแล้วก็มีความหนาที่มากกว่านั่นเอง ส่วนลุคของ Chanel Boy นะครับจะเป็นลุคที่ casual แล้วก็ modern นั่นเองครับแต่ว่าถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ยก็คือจะให้แนวอารมณ์หรูหราแล้วก็เอาไว้สำหรับออกงานครับถ้าใช้ทุกวันเนี่ยก็คือจะแนะนำให้เป็น Chanel Boy ครับการเลือกซื้อกระเป๋านะครับเราควรจะมาลองสัมผัสลองมาสะพายดูด้วยตนเองนะครับเพื่อเป็นการยืนยันกับตัวเราเองครับว่าเราชอบกระเป๋าใบนั้นจริงๆบางครั้งคำแนะนำจากผู้อื่นนะครับก็มีความสำคัญนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือกระเป๋าใบไหนเหมาะกับเราแล้วเราชอบใบไหนนั่นเองครับสนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Doctor Brandname ด้วยนะครับ